วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะ วันจันทร์ที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่าต้นเดือนกลางเดือนสิ้นเดือน สิ้นปีไปตามเหตุตามปัจจัย บางคนก็ สิ้นชีวิตไปจากโลกนี้ไป ก็เผาไปวันนี้ เพราะว่าคนเกิดมาอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก็ล้มหายตายจากเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ไม่นานก็ต้องจากโลกนี้ไปเป็น ปกติธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาสำหรับเราท่านทั้งหลาย เพราะว่าการ เจอเพื่อจากพบเพื่อพลาก พลากจากสังขารร่างกายที่เรารักหวงแหนที่สุด ในที่สุดก็ต้องจากต้องทิ้งโลกกันนี้โลกไป เพราะโลก เป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา แต่พูดง่ายแต่ทำยาก แต่ การที่เราเพิ่มศรัทธานี่สำคัญ ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมสั่งสอนของพระศาสดา ที่ท่านนำธรรมมาสั่งสอนให้เราได้รู้ได้ เรียนได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติเรื่องศีล เรื่องธรรม เรื่องกรรมฐาน ญาติโยมก็ พากันปฏิบัติทาน ศีล ภาวนา แต่พระต้องมีศีลสมาธิปัญญาว่า ศีลธรรมกรรมฐาน เพราะว่านักปฏิบัติ ญาติโยมก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้ในศีลเนี่ย ศีลเป็นพื้นฐานของคนดี ศีลธรรมคือว่าธรรมะอยู่ในจิตใจ ธรรมะคือว่ามีธรรมอยู่ในจิตใจ ศีลก็ศีลห้ากาเมก็ตาม ศีลห้าอพรหมจริยาก็ตาม ไม่หมกมุ่นในกามคุณทั้งหลาย ละกามคุณห้า มีราคะ มีโทสะ มีโมหะละ เนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆนี่กามคุณห้า กามคุณห้ามันเป็นโทษ ถ้าถ้าเราไม่รู้จักมันเราก็จะเป็นโทษ ทำให้เราตกจมไปสู่ความทุกข์ความยากความลำบาก เพราะกามเนี่ยทำให้เราเกิดมา แต่กามที่มีขอบเขตมีจำกัดก็ทำให้เราเกิดมาเพื่อเกื้อกูลกัน เกิดมาเพื่อช่วยเหลือกัน เกิดมาเพื่อจะทำให้คนต่างคนต่างมีศีลมีธรรมมี สิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ สิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์คืออะไร ก็คือราคะนั่นเอง โทสะโมหะที่มันก่อจมไปสู่ความทุกข์ ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงนั่น เนี่ยราคะโทสะโมหะที่ไหม้หัวเราทุกวันทุกวัน ที่คนเรามันก็เกิดมา มันก็มีราคะ พอ พอมีราคะมันก็มีโทสะ ก็มีโมหะ โมหะมันก็ครอบงำย้อนมา ทำให้เราหลงไหลใฝ่ฝันไปในเวทนา ในสุขเวทนา ในทุกขเวทนา มีสุขก็มีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญ มีนินทา โลกธรรมแปด ฉะนั้นเราอยู่ในโลกธรรมแปด ต้องรู้ว่าโลกธรรมแปดมันมีคู่กับมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดมีเป็นทางฝ่ายธรรม ธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า ท่านถือว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นทุกข์ ทุกข์ในสังขารร่างกาย เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ในการแสวงหากามตัณหาภวตัณหาวิภว วิภาวะตัณหานั่นเอง แสวงหาเพื่อจะทำให้ กอดจมไปสู่กองทุกข์นะเบิ้ลทุกข์ไปตามไหนนี่โลกล้วนๆนะเราต้องอยู่กับโลกก็อยู่ให้เป็น ถ้าอยู่ไม่เป็นมันก็ติดโลก ติดในอัตตาตัวตน อัตตาธิปไตย ประชาธิปไตย โลกาธิปไตย โลกมันก็จะหมุนเวียนไปคนก็จะเสื่อมจากความเป็นพุทธศาสนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไร ก็เพราะว่าโลกนี้มัน ไปเสพแต่ข่าวไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีที่มันคุ้นอยู่เหมือนของไม่ดีเราก็ชอบดมชอบ เสพคุ้นเป็นประจำก็ทำให้จิตใจความศรัทธาวิริยะสติสมาธิก็หมดไปเรื่อยๆ จากมีศรัทธามากก็มีศรัทธาปานกลาง จากมีศรัทธาปานกลางก็มีศรัทธาน้อย จากมีศรัทธาน้อยก็หมดศรัทธาไป เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีความเพียรเพ่งพินิจพิจารณา ไม่ใช้สื่อเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะไม่เป็นสิ่งที่ดีให้เป็นการขัดเกลา เป็นขัดเกลากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดให้มันออกจากจิตใจ มันเลยก่อไปสู่ความทุกข์ ความยากความลำบากมีอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยโลกาธิปไตย ไม่มีธรรมาธิปไตยถึงธรรมาธิปไตยมีแค่ข้อเดียวก็ตาม แต่โลกมันก็หมุนไปอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตย ประชาธิปไตยต่างๆนี่พออัตตาโลกา ธิปไตยประชาธิปไตยต่างๆก็ดึงคนไปสู่ความรักความโลภความโกรธความหลง เพราะเป็นปกติความหลงนี่มันยากที่จะ ทำให้เรารู้จากความหลงได้เหมือนสมัยก่อนมีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านไปบิณฑบาต กับนางสิริมาเป็นผู้ที่สวยงามมากเป็นสาวงามเมืองถ้าใครไปนอนกับนางสิริมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเงินทองมากมายขนาดไหน นางก็เป็นนางสาวงามเมืองหรือว่าเป็นโสเภณีนั่นเอง ใครจะไปนอนกับนางก็ต้อง เสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากพันกหาปณะนี่ ฝ่ายนางอุตราก็เป็น มเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ เป็นเป็นผู้ที่เข้าถึงโสดาบันนางอุตราเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ก็จ้างนางสิริมาคนนี้มาดูแล ผัวของเจ้าของดูแลกษัตริย์เจ้าของที่ว่าเป็นผัวเจ้าของ พระเจ้าปเสนทิโกศลมาดูแลฝ่ายนางสิริมามาเห็น มาเป็นได้นอนกับ กษัตริย์ก็เกิดความ หลงตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่เป็นมเหสีตัวจริงไม่ใช่เป็นตัวปลอม ที่เขาจ้างมาที่เขานั้นไม่ไม่ใช่มเหสีตัวจริงก็เอาน้ำมันไปราดไปจุดไฟเผามั่งนี่ เป็นน้ำมันราดนาง นางสิริมานางสิริมาเอ้ยไปราดนางอุตรา นางอุตราก็เจริญเมตตาน้ำมันที่ร้อนๆนี่ก็เป็นเหมือนน้ำเย็นเนี่ยมารุมเราก็ไม่มีความโกรธความขัดเคืองกับนาง นางสิริมา เพราะนางสิริมามีความหลง ตอนหลังมาก็มาขอขมากรรมกับนางอุตรา นางสิริมาก็สำนึกได้ว่าเราเป็นคนที่หลง หลงในตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงสิ่งต่างๆ แย่งผัวของคนอื่นเนี่ย ก็มาขอขมานางอุตรา นางอุตราก็ยังไม่ให้อภัย เพราะเป็นโสดาบัน ถ้าอยากให้อภัยต้องไปขอขมากับพ่อกับแม่ คือว่ากับพระพุทธเจ้ากับพระธรรมพระอริยสงฆ์ก่อน ถ้าขอพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์อภัยแล้วเราจะให้อภัยนะ ไปขอขมากรรมกับพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เทศให้นางสิริมาเนี่ย นางสิริมาก็ได้บรรลุเป็นโสดาบันปฏิมรรค โสดาบันปฏิผล นางสิริมาก็ได้โสดาบันมีความตั้งมั่น ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เป็นผู้ให้ทานเป็นปกติ เป็นผู้ที่ สวยงามมากเนี่ยนะก็ให้ทาน วันหนึ่งนางสิริมาก็ ป่วยด้วยโรคแผนปัจจุบันก็ ร่างกายไม่ค่อยมีแรงก็ป่วย มีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านก็ไปบิณฑบาตกับนาง สิริมา ไปเห็นนางตอนที่ป่วยเนี่ย มาใส่บาตร มาใส่บาตรให้พระภิกษุที่มีความหลงไหลใฝ่ฝันอยากได้เจอนางสิริมา พอไปเห็น นางสิริมา เห็นนางสิริมามาใส่บาตรก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันอยากได้นางมาครอบครอง อยากสึกไปเนี่ย ในที่สุดก็กลับไปที่วัดก็ไม่เป็นทำมาหากินไม่ต้องกินอะไร ไม่อยากกิน เพราะกิเลสมันเผาผลาญในจิตนะ ในใจนะ ไม่อยากกินข้าวอะไร ข้าวก็บูดเต็มบาตร แล้วก็ท่านก็ไม่ฉันไม่อะไร เพราะว่ากิเลสกามเผาผลาญ ฝ่ายพระก็นอนซมอยู่นั้นนะ อยู่ไม่นานไม่กี่วันนางสิริมา ก็เสียชีวิตไป นางสิริมาก็เสียชีวิตไป พอเสียชีวิตไป พระพุทธเจ้าก็รู้ว่านางสิริมาเสียชีวิตไป เมื่อก่อนนี่ราคานางนี่หนึ่งกะพันกหามนะ มีคนต้องการครอบครองพอตายไปก็ไม่มีใครอยากได้ ให้ใครมาจ้างมาเอาศพนางไปก็ไม่มีใครเอาไป ในที่สุดก็พระภิกษุที่ท่าน หลงรักนางสิริมาเนี่ยก็มีความ อยากได้เห็นก็ได้ยินรู้ข่าวว่านางสิริมาเสียชีวิตก็เสียใจเสียดายนางก็ ไปล้างบาตรเอาอาหารที่บูดที่เน่าเนี่ยไปเททิ้ง เพื่อจะไปดูนางสิริมา พอไปดูนางสิริมาก็เห็นสังขารนี้ร่างกายนี้เน่าเปื่อย เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ก็เกิดวิปัสสนาจนเข้าถึงโสดาบันสกิทาคาอนาคาไปตามลำดับ นี่เนี่ยความหลงมันไม่ใช่เห็นได้ง่าย ถ้าเราไม่เห็นด้วยกายเนื้อไม่ได้พิจารณาธรรมหรือว่าไม่เห็นว่าสังขารมันเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พระภิกษุรูปนั้นก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปตามเหตุตามปัจจัย นางสิริมาก็เป็นโสดาบันปฏิผล ผู้เข้าถึงโสดาบันแล้วเป็นผู้ละสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสินตาปามาสได้ แต่นางอุตราก็เป็นโสดาปัตติผลเหมือนกัน ก็เป็นผู้ที่ มีความตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์เหมือนกัน นางอุตราเป็นผู้ที่ อยู่ในปราสาทเจ็ดชั้น ฝ่ายนาง จันทิมานางอะไรที่มาเผานางอุตราที่ใน ในในปราสาทเจ็ดชั้น ในที่สุดนางอุตราก็ตายด้วย ด้วยวิบากกรรมที่ถ้าอดีตชาติท่านเคยไปฆ่าไปทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า ในอดีตชาติท่านเป็นผู้หญิงจำนวนห้าร้อยคนเนี่ยไปอาบน้ำท่าน้ำ พออาบน้ำเสร็จมันเกิดความหนาวความเย็นก็มาก่อกองไฟที่ต้นไม้อยู่ข้างแม่น้ำ พอจุดไฟไปเผาไปก็เห็นพระปัจเจกท่านนั่งสมาธิอยู่ที่นั่น ก็ไม่ได้เจตนาฆ่า ไม่เจตนาทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ เห็นพระปัจเจกเจ้าเข้านิโรธสมบัตินั่ง อยู่ที่นั่น ในที่สุดกลัวจะกลัวความผิดเลย เผาพระปัจเจกพุทธเจ้าจนให้หมดไปไม่ให้เหลือซากไม่ให้ คนเขาจับได้ว่าเป็นคนกระกระทำพระปัจเจกพุทธเจ้านี่เจตนาครั้งแรกคือไม่เจตนาอยู่ครั้งที่สองเจตนาจริง กรรมตัวนี้ทำให้ท่านโดนเผาโดนทำร้ายทำลายเพราะไปทำลายพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย เนี่ยถึงเป็นโสดาบันกรรมก็ยังไม่หลีกพ้นชาตินี้นางอุตราก็โดนเผา โดนเผาด้วยไฟที่ตึกเจ็ดชั้นนั่นนี่นะนางอุตรา ประวัติของนางอุตราเป็นผู้ที่โสดาบันที่เข้าถึง โลกุตรธรรมชั้นต้น เข้าสู่ชั้นกลางชั้นสูงสุดนะนี่นะพอวิบากกรรมวิบากขันธ์มันก็ต้องมีคนเราถ้าเราเชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อในบุญในกุศลในบารมีแล้วก็ เป็นผู้ที่มี มโนกรรม คือว่าเชื่อใน ในว่าทำดีย่อมได้ดีแน่นอนทำชั่วย่อมชั่วแน่นอนอันนี้มโนกรรมจำสามหนึ่งไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น สองไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยข้อที่สองข้อที่สามคือว่าเห็นถูกตามครรลองของธรรมไม่เห็นผิด ตามคำสั่งสอนของพุทธเจ้าทำดีดีแน่นอนทำชั่วชั่วแน่นอนเนี่ยมโนกรรมสามเราต้องตั้งอยู่ในจิตใจถ้าเราเชื่อจริงใจเราก็ต้องหมั่น สร้างคุณงามความดีเอากายที่น้ำเน่าที่มันเหม็นอยู่ทุกวันนี้นะมาสร้างคุณงามความดีเราก็ไม่หลงตัวลืมตายไม่หลงกายก็ไม่ลืมแก่ ไม่หลงสิ่งต่างๆก็ไม่ลืมบุญของคุณของพระพุทธศาสนาบุญคุณของพระพุทธเจ้าบุญคุณของพระธรรมบุญคุณของพระสงฆ์ที่ท่านสืบต่อให้เราถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีมาแล้วผ่านมาตั้ง สองพัน กว่าปีครึ่งพุทธันดรค่อนพุทธกาล ท้ายพุทธศาสนามันก็จะเสื่อมไป คนที่มีศรัทธาน้อยก็เริ่มหมดไป แต่คนที่ในโลกมันจะเสื่อมไปไง แค่เราไม่เสื่อมไปจากคำสั่งสอนพุทธเจ้าไม่เสื่อเสื่อมไปในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตาในการโมทนาบุญในการอ่อนน้อมถ่อมตนหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นเจริญ ศีลสมาธิปัญญาศีลธรรมกรรมฐานไปเรื่อยแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสุขในการสร้างบุญกุศลบารมีเพราะโลกทุกวันนี้มัน เห็นแต่เป็นกาบเป็นปูนเห็นพุทธรูป ขายทั่วไปตามพวกช้างพวกเสือพวกอะไรเยอะแยะมากมายครูบาศรีวิชัยก็ตั้งขายโดเดพุทธรูปที่วางตามนั้นก็ไม่มีความเคารพเท่าไหร่ มันเลยเสื่อมทรามเห็นแล้วมันก็สลดสังเวชนะ ปรงธรรมะสังเวชว่าธรรมของคนปุถุชนมันก็หลงไหลไฟป่าฝันไปแต่เป็นพุทธภาวนิชไป ไม่เคารพพระพุทธเจ้าไม่เคารพพระธรรมไม่เคารพพระสงฆ์มันก็เสื่อมทรามไป เรื่อยๆนั่นแหละคนมันก็เสื่อมทรามไปตามเหตุตามปัจจัยขอให้เราไม่เสื่อมทรามให้เรา ปรงธรรมะสังเวชว่าธรรมเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราไม่ได้กราบแค่หินแค่ปูนแค่วัตถุสิ่งของแต่กราบคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้ามีอะไร มีปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณคุณของพระเจ้ามีสามอย่าง นี่แหละคุณที่ฟุ้งกระจายไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทาง นี่แหละพุทธเจ้าถึงมีคุณมากคุณของพระธรรมนี้มากมายนับไม่ได้คุณของพระอริยสงฆ์ก็นับไม่ได้อัปปมาโนพุทโธ พุทธเจ้าประมาณไม่ได้ แม้แต่พุทธเจ้าท่านก็ตรัสได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาพุทธเจ้าประมาณสองล้านกว่าองค์หรือว่ามากกว่าสองล้านองค์ประมาณ ได้แต่พระปัจเจกนี่ที่บรรลุธรรมเข้าถึงความเป็นพระปัจเจกเป็นอรหันต์นี่นับไม่ได้ พระอริยเจ้าที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแต่พระพระองค์นี้ก็นับไม่ได้ มากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรนี้อีก ฉะนั้นเรา ยังไม่ไปไหนเรายังไม่เข้าสู่โลกุตตรธรรมยังเรายังไม่ละสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้แล้วก็เพียรพยายามละให้ได้ ละสังโยชน์สิบเนี่ยสังโยชน์คือเครื่องผูก เครื่องผูกให้เราไปไหนไม่ได้หนึ่ง สักยทิฏฐิถือว่าร่างกายเป็นของเราเราเป็นร่างกาย เนี่ยการถือยึดมั่นถือในกามคุณในร่างกายของเราถือว่าร่างกายนี้มันสดสวยมันดูดีมันอะไรไปแต่มีแต่ของเน่าของไหลเข้าเหมือนมือเราก็จับเข้าไปในปากในสุดก็จับล้างในของสิ่งสกปรกนี่ไหลเข้าไหลออกเป็นประจำนี่เนี่ยเราต้องละสักยทิฏฐิไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวตนเพราะสังขารร่างกายมีแต่ของที่มันไหลเข้าไหลออกเป็นประจำไม่ว่าน้ำดื่มที่กินเข้าไปก็ขับถ่ายออกมา หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงทำให้สังขารเราอยู่ได้เนี่ยต้องละสักกายทิฏฐิมันพูดง่ายแต่ทำยากแต่ ไม่ยากถ้าเรามีความบากบั่นคนจะร่วมทุกข์ด้วยความเพียร คนจะหลุดพ้นด้วยปัญญา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คน จะ ข้ามมหาสมุทรด้วยความประมาทคนจะ ข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธาเนี่ยถ้าเรามีศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าแล้วเราก็หมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นเจริญศีลธรรมกรรมฐานเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นผู้ที่ ละสักกายทิฏฐิได้สองวิจิกิจฉาไม่ลังเลสงสัยในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าท่านมีจริงหรือเปล่า พระธรรมมีจริงหรือเปล่าพระอริยสงฆ์มีจริงหรือเปล่า ถ้าไม่เชื่อมันก็ไม่เชื่อว่าเรามีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีตามียายมีทวดของเรา เราก็จะไม่เชื่ออย่างนี้มันมีอัตตาตัวตนในนั้นก็ทำให้เราไม่เชื่อว่า มีถ้าลองปักใจเชื่อว่าเรามีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีตามียายการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเราเกิดมาเพื่อจะสร้าง คุณงามความดีเพื่อจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเกื้อกูลไปสู่ ศีลธรรมกรรมฐานนั่นเองถ้าเราปักใจเชื่ออย่างนี้เราก็ มั่นอัตถตาโตตถาคตาเชื่อในคำธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าของตถาคตตถาคตในอดีต ตถาคตในปัจจุบันพระตถาคตในอนาคตมันก็มีเนี่ยพระพุทธเจ้าคือว่าตถาคตเป็นผู้ที่อยู่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตก็ยังมีอยู่เราเชื่อใน พุทธภูมิปัจเจกภูมิสาวกภูมิเนี่ยนะ มันก็มีภูมิสามอย่างปัญญาธิกะสัทธาธิกะวิริยะธิกะ ศรัทธาก็มีบำเพ็ญนานวิริยะบำเพ็ญนานที่สุด ปัญญาธิกะท่านก็บำเพ็ญตั้ง ยี่สิบอสงไขยพุทธเจ้าโคดมของเรานี่เราต้องเชื่อว่า พระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมมีจริงพระอริยสงฆ์ที่หลุดพ้นจากราคะโทสะมีจริง นรกมีสวรรค์มี มนุษย์มีสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกมีเปรตพรหมมีมี เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่เราเชื่อว่ามีถึงเราไม่เห็นก็ตาม เราต้องเชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าจิตของเรานี่ไม่เคยตาย จิตมันเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ แต่เราจะสมสั่งสมบุญหรือเปล่าหรือจะสั่งสมบาปถ้าสมบาปมากๆมันก็ไปอบายภูมิถ้าสั่งสมบุญมากๆมันก็ไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติหรือว่าสละทิ้งทั้งบุญทั้งบาปไปเข้าสู่พระนิพพานสมบัติ เข้าสู่โลกุตตรธรรมธรรมเหนือโลกนั่นเอง นี่แหละธรรมมันย่อมเหนือโลกไม่ไม่อยู่ในโลกไม่คุกคีกับกามโลกรูปโลกอรูปโลกย่อมสลัดทิ้งไปสู่ ความพ้นทุกข์เนี่ยเข้าสู่นิโรธคือนิพพานนั่นเองเนี่ย อันนี้ เนี่ยอริยสัจสี่ข้อที่สามคือว่านิโรธนิพพานเนี่ยพุทธเจ้าถึงตรัสว่า นิพพานังปรมังวดันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง ถ้าเราเป็นธรรมอันยิ่งแล้ว เราก็จะพบความสุขนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบระงับไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาเกิดเพื่อห้ำหั่นกัน มีบรมสุขที่สุขที่ไม่แอบอิงกับอามิตร สิ่งที่ไม่มีของคู่ไปแบบเดียวๆ ไปแบบจิตดวงเดียวที่หลุดพ้นไปเนี่ย เนี่ยเราต้องรู้ว่าจิตของเราสามารถหลุดพ้นได้ แต่จิตของเรามันมีกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดมันผูกรัดไว้เลยไปไม่ได้ นิโรธนิพพานเลยเราไม่เห็นนะ ไม่เห็นเราก็ต้องเพียรรู้เพียรศึกษาปริยัติรู้คัมภีร์ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลสปฏิเวทแล้วรู้ละปล่อยวาง เราละปล่อยวางได้หรือเปล่า เราต้องเพียรละเพียรปล่อยเพียรวางให้ได้ ถ้าวางไม่ได้มันก็กอดในราคะโทสะโมหะสู่อบายภูมิ แต่ถ้าเราละได้แล้วก็ถึงความหลุดพ้นได้ เข้าถึงอนัตตาเข้าสู่ความเป็น เป็นธรรม เป็นสิ่งที่หลุดพ้นนิโรธนิพพานนั่นเอง เนี่ยพุทธเจ้าท่านถึงว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่า ความสงบระงับไม่มี ไม่มีความมีความสงบระงับเป็นที่สุดนี่ นิโรธนิพพาน ทำยังไงให้ถึงนิโรธนิพพาน ก็ต้องเจริญมรรค มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกตาม เห็นทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ เห็นข้อปฏิบัติแห่งความดับทุกข์ เห็นทางพ้นจากกองทุกข์เนี่ย เห็นสี่อย่างนี่คือว่าสัมมาทิฏฐิ สอง ดำริมีสาม ดำริออก ออกจากกาม ดำริออกไม่ เบียดเบียน ตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยดำริออกจากกามคือว่าถือพรหมจรรย์นั่นเองเนี่ยความดำริถ้าเรายังดำริการผูกโกรธอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันมันก็จบไม่สวย มันก็ทำให้เราหมกมุ่นเกิดมาปัญญาน้อยสติปัญญาน้อย เกิดมาก็ มึงทีกูทีหนึ่งมันก็จบไม่สวยเนี่ยเนี่ยความดำริเป็นตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิก็ความดำริชอบสัมมาสังกัปโปนั่นเอง ตัวปัญญาที่เราจะรักษาศีลให้มั่นคงวาจาชอบนี่ วาจาชอบไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่สอดเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อนี่ว่าวจีกรรมสี่นี่ เนี่ยถ้าเรามีวจีกรรมแล้วเราว่าสัมมาวาจาที่ดีแล้ว แล้วก็สัมมากัมมันโตการทำการงานชอบ ในการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามให้ทำกรรมให้ฟุ้งเฟ้อเหิมในกายกรรมสาม กายกรรมสามเราก็ต้องมี ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ทำกรรมให้ฟุ้งเฟื่องเหิม สัมมาอาชีพที่ถูกต้อง ไม่ไปขายอาวุธ ไม่ขายยาพิษ ไม่ขายสิ่งดองของเมาต่างๆนี่อาชีพที่ถูกต้อง ไม่ขายมนุษย์ ไม่ขายเครื่องประหาร ไม่ขายอะไรเนี่ย คือว่าอาชีพที่ถูกต้อง นี่เนี่ยก็คือว่าสัมมาอาชีพที่ถูกต้อง เพียรชอบ เพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นในกาย ในวาจา ในใจของเราเนี่ย เพียรกั้นไม่พอ เราก็ต้องชำระของเก่า เราต้องรู้ว่า รู้ว่าของเก่าเรามีอะไร สิ่งที่ก็แก้ไข สิ่งอะไรที่ต้องชำระถอดถอนออกไป รักโลภโกรธหลง ราคะโทสะมันมีอยู่อัตตาตัวตนต่างๆ เราต้องละให้ได้ ถ้าละไม่ได้มันก็กอดจมไปสู่ความทุกข์นี่นะ พุทธเจ้าท่านถึงสอนให้เพียรละ อุปกิเลสสิบหก นี่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นจนถึงข้อสุดท้าย ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจ อัปปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นความประมาทเนี่ยเป็นทางแห่งความตาย ตายจากคุณงามความดี ตายจากบุญกุศลบารมีเนี่ย เราอย่าประมาท ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านถึงว่าเพียร ชำระของเก่า ข้อที่สามคือว่าเพียรทำบุญกุศลเหมือนเรามาสวดมนต์ ทำวัดเย็นแปลบ้าง ไม่แปลบ้าง มันก็ได้ความหมายดี มันก็ได้อยู่ในการบูชาคุณของพุทธเจ้า ได้ขอขมากรรม กรรมหน้าติเตียนอันใดข้าไซกระทำ ก้าวก่ายล่วงล้ำซึ่งในพุทโธด้วยกายวาจาหรือว่ามโนขอพระพุทโธ จงยกโทษโทสังเบื้องหน้าข้าไซจะได้ระวังไม่ให้ผิดพังอย่างพระพุทโธ พอเราไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็ไหว้พระธรรม ไหว้พระอริยสงฆ์ที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ย เพราะคนเรามันไม่ ไปทางกายแต่ทางวาจาก็ไปอาจจะใจคิดไม่ดีแวบหนึ่งมันก็เป็นบาปกรรม ฉะนั้นการขอขมากรรมต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรมเป็นต่อพระสงฆ์เป็นสิ่งสูงสุดเหมือนขับมอขอขมากรรมกับพ่อแม่ของเราเนี่ยนี่แหละส่วนรวมของบุญคุณทุกอย่างรวมที่พุทโธอย่างเดียว พุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ฉะนั้นเราต้องหมั่นทำกุศลเหมือนข้อที่สามของเราเนี่ยทำบุญกุศลให้เต็มที่เต็มกำลัง ข้อที่สี่คือว่าเพียรรักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้ หรือรักษาบุญกุศลให้เป็น ปรมัตถบารมีให้ได้ ให้อยู่กับคู่กับจิตของเรา ถ้าจิตเราคุ้นกับบุญกับกุศล มันก็คนดีทำดีง่าย คนดีทำชั่วยาก นี่เนี่ยเราต้องคุ้นกับบุญกับกุศลกับบารมีเรื่อยๆ จิตใจเราก็อยู่กับบุญกับกุศลด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐาน แล้วก็จะมีความสุขในการสวดมนต์ด้วยการแผ่เมตตาในการโมทนาในในการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เพราะจิตใจเราก็จะเป็นผู้ที่เสพคุ้นกับบุญ บุญอยู่เรื่อย อันไหนก็เป็นบุญ บุญโมทนา บุญนี่เป็นของใหญ่ บาปเป็นของเฉพาะตน ใครจะทำกรรมใดย่อมได้ผลกรรมนั้น ไม่ว่าดีก็ตาม ไม่ว่าชั่วก็ตาม แต่บุญนี่เป็นของที่ใครโมทนามันก็อย่างน้อยได้ครึ่งหนึ่ง เหมือนอโมทนากับพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ทุกๆพระองค์ เราก็จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นไปได้ ปรารถนาพระปัจเจกก็เป็นไปได้ ปรารถนาอริยเจ้าก็เป็นไปได้ แต่เราต้องลงมือทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม จิตใจที่ตั้งมั่นด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ เราก็ต้องปรารถนามนุษย์สมบัติไว้ ปรารถนา สวรรค์สมบัติแม้แต่พรหมก็เรียกสวรรค์อยู่ แต่นิพพานสมบัตินี่ไม่มีศาสนาอื่นใดที่เท่าศาสนาพุทธ ศาสนาอื่นมันแค่เกิดเป็นสวรรค์หกชั้น พรหมยี่สิบชั้นเท่านั้น แต่ ศาสนาพุทธเป็นหนึ่งเดียว ที่ท่านพูดถึงไม่ติดในสวรรค์ ไม่ติดในพรหมโลกเข้าสู่พระนิพพานอมตะธรรม อมตะธาตุที่ไม่ตาย นิพพานไม่มีวันตาย เหมือนเลขศูนย์เนี่ย เลขหนึ่งถึงเลขเก้ามารวมอยู่ที่เลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ไปสู่ศูนย์อีกทีนึง ศูนย์สุดท้ายที่มันอยู่บนสุดเป็นศีล ศูนย์ที่มันมีสติมีสมาธิมีปัญญามีความหลุดพ้นอยู่ในนั้น เหมือนศูนย์เริ่มต้นนี่เป็นศูนย์ที่มันยังมี มีอวิชชาครอบงำอยู่ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณ จนถึง เกิดการตายนั่นนะ กามภพรูปภพยังมีอยู่เนี่ย เพราะว่าอวิชชาเลขศูนย์เริ่มต้นยังไม่มีสติไม่มีปัญญาเหมือนเด็กน้อยเนี่ย ยังไม่มีสติไม่ไม่ไม่เห็นทางธรรมไม่ก็ไม่รู้จักทางธรรมไม่ได้เรียนรู้ไม่ศึกษาไม่ก็เข้าถึง นิโรธความดับไม่ได้ เข้าถูปฏิบัติดีไม่ได้ มันเลย เรียนแต่ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลสปฏิเวทแล้วรู้ละปล่อยวาง นี่แหละ ถ้าเข้าถึงนิพพานมันต้องละปล่อยวางให้ได้ ถ้าละปล่อยวางไม่ได้ มันก็เป็นแค่สวรรค์ เป็นแค่พรหม เป็นแค่มนุษย์ แค่สวรรค์ แค่พรหม แต่พรหม สวรรค์ มนุษย์ก็ยังหมดได้ เหมือนเราท่านหลายถึงเวลาก็ต้องจากกันไป ต้องจากไปสู่ธาตุดินน้ำลมไฟไป แต่พระนิพพานไม่มี เกิดเกิดการดับอยู่ทั้งทุกที่ทุกทางนี่แหละ ฉะนั้นเราต้องมีความยินดีต่อพระนิพพาน เป็นคนที่ปรารถนาเพื่อความหลุดพ้น แบบอย่างยาว อย่างยาวคือว่าพุทธภูมิ เป็นพระโพธิสัตว์ อย่างยาว บ่มีสามสิบ ทัศเต็ม ถ้าอยากปัจเจกพุทธเจ้าบ่มียี่สิบเต็ม ถ้าเป็นสาวกธรรมบ่มีตั้งทำความเพียรต้องสองอสงไขยขึ้น มันถึงจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ถ้าไม่เต็มก็เพียร บำเพ็ญไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะมีความสุขในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเนี่ยนะ พอคนเราเกิดมาเพื่อสร้างเพื่อจะส่งสม เพื่อเกื้อกูลไปสู่ศีลสมาธิปัญญาครองด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยการประพฤติปฏิบัติที่เหมาะควรเรียนรู้กายวาจาใจ ศีลธรรมกรรมฐานของเรา เรียนรู้สติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรม รู้จักกาย ไม่ติดในเวทนา ไม่หลงในจิต พยายามทำบำเพ็ญธรรมให้เป็นธรรมอันยิ่ง ถ้าเราทำเป็นอันยิ่งธรรมอันยิ่งมันเข้าถึงพระนิพพาน พุทธเจ้าถึงตรัสว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง ถ้าเราทำอันยิ่งแล้วมันก็ละทั้งบาปทั้งบุญ ทั้งสิ่งที่ดีไม่ดีก็ทิ้งไปสู่พระนิพพาน ทิ้งไปสู่โลกุตตรธรรม ธรรมที่เหนือโลก ฉะนั้นเราต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตา เพราะต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนสิ้นปีสิ้นวันไป หมดไปหมดไป อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียร เป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าความตาย แต่พระอริยเจ้า พระพุทธเจ้าท่านรู้ความตายว่าความตายมันมาทุกลมหายใจ หายใจเข้าก็เกิด หายใจออกก็ตาย เกิดลมเกิด ตายทุกลมหายใจ ทุกขณะจิตที่มันคิดไปนี่แหละ พุทธเจ้าถึงบรมสุขท่านถึงมีปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ คุณของพุทธเจ้า ท่านถึงว่าฝากพระธรรมวินัยให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ ให้เรามีศีลธรรมกรรมฐานให้เราประพฤติบัติ ให้เหมาะควรกับธรรมที่เป็นธรรม สุดยอดเป็นธรรมที่เหนือโลก ฉะนั้นก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะ ให้เรามีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ